สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะผมห่วยแตกสิ้นดีครับผีแดงนี่ขยันสร้างสถิติเหลือเกินครับโอ้โหแฟนบอลไม่สบอารมณ์กันเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจอกับสถิติย่ำแย่หลายอย่างครับหลังจากที่แพ้คาบ้านนะครับย้ำนะครับคาบ้านให้กับอาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเลอันโดร ทรอสซาร์ครับก็ทำประตูเดียวในเกมนี้ครับทำให้ทีมของมิเกลอาร์เตต้านะคว้าสามแต้มกลับบ้านครับต่อความหวังในการลุ้นแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้จนถึงเกมสุดท้ายครับแต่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 ที่ทำให้แฟนบอลเนี่ยไม่สบอารมณ์เลยก็คือจากความพ่ายแพ้ในเกมนี้ครับถึงเป็นการถือว่าเป็นการแพ้เกมที่สิบเก้าของปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ครับมากที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดแปด หรือเมื่อ สี่สิบหก ปีที่แล้วครับถือเป็นฝันร้ายของเอริกเทนฮากและก็แฟนบอลอย่างเราๆนะครับโอ้โห ที่อนาคตนั้นก็ไม่ไม่แน่นอนด้วยนะครับเทนฮากเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าสถิตินี่แบบแบบย่ำแย่เหลือเกินนะครับนอกจากนี้ครับยูไนเต็ดยังแพ้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นเกมที่เก้ามากที่สุดในซีซั่นเดียวของสโมสรรวมถึงการเสีย แปดสิบสอง ประตูซีซั่นนี้ครับเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดรับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง หรือเมื่อ ห้าสิบสาม ปีที่แล้วอีกด้วยครับโอ้โห มัน หมดไม่รู้จะอธิบายยังไงอะครับผมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้นะครับทั้งๆที่ปรับซื้อผู้รักษาประตูตัวใหม่มาแล้วก็ทำแล้วซื้อกองกลางก็ทำแล้วอะไรอะไรก็ทำแล้วแต่สถิติแย่ๆก็ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับแมนยูเนี่ยก็โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆครับก็ทำยังไงได้นะครับในเมื่อเชียร์ไปแล้วรักไปแล้วก็ต้องเชียร์ต่อไปแค่นั้นแหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ